ไปทางนี้กัน อุ้ยนก
ใช่ไหมเนี่ยนะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้ใช่ โอ้ใช่อยู่เนี่ยนี่นี่นี่
ข้างล่างก็มี
เนี่ย เออ ได้ที่ละ
แม่เก็บเลย
หนูจะตัดขาไหมเอาตัดช่วยกันเร็วๆมันจะได้ลงไปเอาข้างล่าง มันดำ <laughs> เหม็นจะขี้ดินเอาออกก่อน อุ๊ยอะไร
นก
เหรอ
นี่ไงไม่ใช่ผีเสื้อ เก็บเก็บเก็บ
โอ้ย ดอกมันโตไหมล่ะ ดอกเท่ากันนี่บ่ อ๋อ เอาเลือกเอา เลือกเอามันได้อยู่บางดอก อย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวแม่เลือกให้ อ่ะ
ไม่ค่อยไปไหน
ยังไม่ขึ้นเดินหา ไม่เอาแล้ว ขี้ร้ายแท้ทำไมไม่เอาหมด
ก็ทำกำหนึ่ง
โอ้เหยียบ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 
ก็ทำได้กำหนึ่งแล้วก็ให้มันขนาด
อ๋อนี่ ไหน โอ้ยโยโยโย
Down there.
โอ้ยพี่น้องป้า นี่ เออ นี่ พูนพูนอีกจ้ะพูน นี่ในที่สุดเราก็มา ถึงจุดนี้ที่ไม่มีคนมาถึง <laughs> ป้าดพี่น้องแถม แถมเอ้ยแถม ป้าด พี่เยอะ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  โอ้ยขึ้นไปเก็บมุ้งเก่ากันทิมกระตาไว้คุณ อุ้ยฝรั่งเก็บเอาเก็บเอา ได้หลายแล้ว เอากองไว้เอากองไว้ เก็บแล้วเอากองไว้ตรงที่หนูเก็บนะ เขาเข้ามาไม่ถึงตรงนี้ไงแต่ว่าปีที่แล้วนะมีคนเข้ามานะ แสดงว่าคนนั้นยังไม่มาแล้วมั้ง เอ้าทำไมไม่เก็บหมดอ่ะ เรือ
ก็เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยขาดหมดแตกหมดนี่
อะไรแตก
เห็ดอ่ะ
ใครทำ
น้องแทม
ทำไม่ได้ทำ
เอาตะกร้ามาให้แม่หน่อยเอาตะกร้ากับมีดมาให้หน่อย
ดูไหน
ข้างลงไม่ขึ้นนะ
แม่แม่ อันนี้เลยนะ
หืม อ๋อเก็บเสร็จแล้วตรงนี้บาย
What do you do?
โอ้ I picking.
Picking.
Yes.
Find?
อือฮะ ไป we go.
Okay.
ฮะ ฮะ
That?
อะไร ทำไม
You don't see?
Yeah, I don't see. โอ้ตายแล้วน้องแทม โอ้แต่เห็ดป่านี้ทำไมมันดูไม่สวยงามเลยอะแมงกินเยอะมากเลยนะเนี่ยดูสิ ไอ้ทากกินอะ นี่ โอ้เอา
เอ๊ะ เอ๊ะ
Huh?
เอาคัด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 
You want me to work?
น้องแทมคัดคัด เห็ดจุ่มนี้ต้องเอาไป ผึ่งไว้ให้มันแห้งแล้วเนี่ย It's
ไอ้ลุงไมเคิลทำทั้งหมดเลย
wet too much water.
แม่ทำเก็บให้ลุงไมเคิลนะ
Too much water. ป๊าดลุงไมเคิล เดินมาที่หลังเรามาเจอเนาะเราไม่เจอตาไม่ดีเลยเราอะ <laughs>
เนี่ย เอาอันนี้ปักไว้
ป๊าดดอก มุนเบิด
เอาอันนี้ปักไว้แม่
มุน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 ดอกแตกเบิด
Oh,
แม่เอาอันนี้ปักไว้
break.
เบรก
No.
นี่ปักไว้ นี่เราได้แล้ว ดอกใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือแฮมเลยอ่ะ นี่ ขโมยดอกนี้
ลุงไมเคิลบอกว่า300ไง
หนูก็จะขายต่อให้แม่1,000ไง เอาไปเบิกเอาจากบัญชีแม่ โอเคไหมลุงไมเคิล โอเค เออ อะไรให้หน่อย
เอาอะไรลูก
สีฟ้าเหรอ
มีด
ทำความสะอาด
ไหน
ใหญ่เท่า
ยกขึ้นใส่หน้าสิ เอาเทียบหน้าตัวเองสิ
<laughs> เล็กกว่า เทียบกับมือ ใหญ่เท่ามือเลย
เออ ไปเบิดแล้ว มื้อนี้ก็มีคนมาเก็บก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่เห็นเอาเบิดก่อนแล้ว มาไม่ทัน แล้วก็เบิ่งลักษณะก็คือสิบ่ใหญ่ดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่มีมอด มันเป็นเกิดอยู่ดิน บ่ได้ตัดฮอดค่ะ Same last year, someone come pick before too. This place.